จิตที่มีสมาธิตั้งมั่นกับจิตที่มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวมีความหมายเหมือนกันหรือไม่และข้อที่สองภายหลังจากที่จิตมีสมาธิตั้งมั่นแล้วมีความรู้สึกว่าจิตจะอยู่กับกายนานขึ้นจิตจะไปเกาะคิดหรือคิดถึงสังขารประงแต่งหรือสัญญาเก่าน้อยลงอย่างนี้ถูกต้องถูกไหมครับใช่ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นก็ ที่มีอารมณ์อันเดียวมันก็เหมือนจะกว้างกว่าแบบเรามีอารมณ์อันเดียวแล้วยังไม่เป็นสมาธินะก็เลยมีจิตที่มีอารมณ์อันเดียวที่เรียกว่าเป็นสมมาสมาธิอันเป็นอริยะอย่างเราตั้งใจที่จะละอกุศลอยู่ในจิตอยู่เรื่อยๆอย่างจเจริญสัมมาสังกปะอย่างเนี้ยนะ ็เป็นจิตที่มีอารมณ์อันเดียวหรือว่าเราอยู่ในสติปัฏฐาน4นีะ่ตามเห็นทมในธรรมทั้งหลายนะเห็นความไม่เที่ยงจังใคลยดับไม่เหลือนะซึ่งอาจจะไม่เข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌานอย่างนี้นะซึ่งก็พระเจ้าก็จัดเป็นนะพวกทุกขาปฏิปทานะซึ่งมีทั้งขิปปาปิญญาแล้วก็ทันทาพิญญานะ สำเร็จเร็วกับสำเร็จช้าคิดตาปัญญาก็สำเร็จเร็วทันตาปิญญาก็สำเร็จชา้านะนนี่ก็เป็นจิตมีอารมณ์อันเดียวนะซึ่งเป็นเหตุให้เราเห็นการเกิดการดับ <c oughs> ไดนะ้แต่ถ้ามีอารมณ์อันเดียวแล้วตั้งมั่นมากขึ้นจนเข้าถึงนะสัมมาสมาธนะิในฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานท,ที่สี่นะ หรือเข้าถึงอากาสานัญจายนะวิญญานนััรานจายนะันก็เป็นสมาธินะเก้าระดับที่ผู้เจ้าได้แบ่งเอาไว้นะว่าทั้งหมดก็จะมีเก้าระดับอย่างนี้นี่ก็คือมุมต่างกันนิดหนึ่งอย่างนี้ครับพอดีก็เนื่องกันอีกคำถามหนึ่งตามความเข้าใจาที่อาจารย์แสดงธรรม เมื่อวานนี้นั้นการบรรลุทำได้ต้องมีสมาธิขั้นปฐมฌานาขึ้นไปหรืออย่างน้อยต้องเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะอันนี้เข้าใจถูกต้องไหมครับ<า>ใช่ใช่แล้วก็สามารถที่จปะปฐมฌานในอริยอเรียบทอื่นที่ไม่ใช่อเรียบทนั่งได้ไหมได้ปฐมฌานในอริบทอื่นใช่ที่ไม่ใช่นั่งอ๋อได้เพราะว่าที่ผู้จ้าตัดที่ยืนเดินนั่งนอนอันเป็นทิพย์ไงอ่า หน้าที่ใดที่เธอเนี่ยเข้าปฐมฌานนะทุติยฌานตติฌานจตติฌานนะซึ่งจะตรัสไว้ในท่ายืนเดินนั่งและนอนพระองค์จะเรียกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิศนะอันนี้ก็ทำให้เราทราบว่าการเดินการนอนนะสามารถเข้าฌานที่หนึ่งสองสามสได้ทั้งหมดนะครับ